เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะอาจจะขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google นะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปนะว่า smm-ska.com แบบนี้เนาะ ให้พิมพ์ผ่านตามมาได้เลย แล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วแบบนี้เราได้เด้งมาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ กดสมัครกันไปได้เลย แล้วพอได้กดสมัครกันไปแล้วในหน้าต่างการสมัครเราจะมีเราได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานกันแล้วเราไปกดลงชื่อใช้งานได้ตรงหน้านี้ไปได้เลย กดกันไปได้เลย แล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างแรกหัวใจได้อยู่ตรงนี้ให้เรากดกลับมาได้เลยที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ แล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วจริงๆเนี่ยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้เป็นหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินโดยส่งตัวด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินเราจะเติมเงินเพื่อว่าทำการก็ให้ได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน แล้วก็พอเลือกกดเข้ามาแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็เพียงกดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินอยู่ที่ตรงนี้ให้เราได้กดชี้เข้าไปกันได้เนาะเพื่อทำการเติมเงินกันเนาะถ้าเป็นแบบนี้เลยเนาะเราก็จะมีช่องทางการเติมเงินที่กับเราสามารถจะเลือกเติมเงินกันได้เนาะจะมีทั้งสแกน QR code และTrueMoney Wallet ตันคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money อะไรแบบนี้เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยตามแบบนี้ไปเลยเนาะ หรือว่าให้เติมเงินไปได้เลยหรือว่ามียอดเงินอยู่แล้วก็เราได้กดกลับมากันได้เลยเนาะที่คำว่าเติมเงิน ที่คำสั่งซื้อใหม่เนาะพูดผิดขอโทษด้วย พอได้กดกลับมาแล้วที่คำว่าสั่งซื้อใหม่ในหน้าต่างคำสั่งซื้อใหม่แล้วจะเป็นอย่างนี้เลยนะกับเราสามารถที่กดกลับมาแล้วก็เลือกหมวดหมู่บริการได้เนาะหรือว่าง่ายๆแล้วเรากลับกันมาแล้วที่หน้าต่างในเว็บไซต์เราเจเนี่ยก็เลือกหมวดหมู่และบริการเดิมการทำการกันได้เลย พอเลือกกันไปรอบเมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดแชร์ให้อยู่ตรงนี้เลยในหมวดหมู่เราก็กดกลับไปพอเลือกหมวดหมู่ไปได้แบบนี้แล้วก็เลือกบริการกันต่อเลยบริการเนาะก็เราจะเลือกอันนี้เลยเนาะอันที่สองอันนี้เลยก็เป็นแชร์วิดีโอ พอเลือกไปได้แบบนี้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการก็เลือกกดกลับมาเลยเนาะที่คลิป TikTok ของเราเพื่อทำการล็อกลิงก์ แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอลิงก์ได้แบบนี้แล้วก็เริ่มแต่จำนวนเรื่องการเพิ่มกันไปได้เลยเนาะเราก็เพิ่มไปเราก็ใส่จำนวนไปได้เลย แล้วพอได้แต่จำนวนลิงก์ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้สั่งซื้อก็ไปได้แบบนี้เนาะคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้เนาะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วนะแบบนี้เนาะถ้าได้ง่ายก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครได้สั่งซื้อก็ไปแล้วในคำสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้เนาะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วเราจะสามารถที่จะกดกลับมาดูที่ตรงนี้ก็ได้แล้วที่บอร์ดการซื้อเพื่อมาดูออเดอร์กันเนาะ พอได้กดเข้ามาดูออเดอร์ของเรากันแล้วที่บอร์ดการซื้อบอร์ดการซื้อก็มีการแจ้งบอกตัวเราเรื่องสถานะอะไรเดี๋ยวออเดอร์แบบนี้ก็เราสามารถที่จะดูกันได้แบบนี้เราก็ดูกันไปเนาะเดี๋ยวออเดอร์ที่เราทำกันไปทุกคนนี้เราก็มีการแจ้งบอกจากทางเราเนาะมาว่าไม่การทางเว็บไซต์แจ้งบอกเรามาเนาะว่าเราดำเนินการเนาะเราก็จะพูดผิดกลับไปมาขอโทษด้วยเนาะเราเป็นแบบนี้เลย หรือว่าใครนะที่กำลังดูออเดอร์กันอยู่ในระหว่างนี้แล้วเกิดเราสนใจบริการอะไรการเสริมเพิ่มเติมกำลังรอออเดอร์กันอะไรกันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการการเสริมเพิ่มเติมเนาะเราสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่า บริการทั้งหมดเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วที่บริการทั้งหมดในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็ได้เป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วเข้ามาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เนาะเพื่อให้กดเข้ามาได้ที่บริการทั้งหมดเขาจะเป็นการหน้าต่างแบบนี้เลยเนาะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เนาะเกิดสนใจบริการไหนหรืออยากจะทำการอะไรในหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาแล้วเข้ามาดูมาทำการกันได้เลย แล้วตามแบบนี้ก็ไม่ได้เลยเนาะสำหรับใครที่จะทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะอันนี้เลยอ่ะหรือว่าใครที่กำลังดูหมวดหมู่อะไรกันอยู่แล้วหรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงในการใช้งานของเว็บไซต์เนาะใครที่ใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานของเว็บไซต์ก็สามารถได้กดกลับมาที่ตรงนี้กันได้เลยที่คำว่าตั๋ว ได้กดกลับมาดิกดเข้ามาเนาะที่คำว่าตั๋วเนาะใครที่กดเข้ามาแล้วได้ส่งตั๋วในการแจ้งปัญหาจะมีกันได้ง่ายๆเลยเนาะไปกันเรากดเข้ามาแล้วเราก็มาตีหัวข้อด้วยความเลยตรงนี้ไปในสองมาอย่างนี้เนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วตรงสองอย่างนี้ให้เรากดส่งตั๋วไปตัวนี้ง่ายๆก็ดำเนินการแจ้งปัญหาแอดมินได้แบบมันเรียบร้อยเลยนะสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วหรือเข้าไปใช้การกันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยแล้วใช้งานกันแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาเนาะราบรื่นสะดวกดีเนาะสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ดูเนาะสำหรับใครที่ใช้เขาไม่ใช้งานนะเดี๋ยวแนะนำเพื่อนก็ให้กดออกมาได้ตรงนี้ก็ได้เลยที่เขามาแนะนำเพื่อน อ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนได้หน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาหลักว่านำการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ก็ได้แบบง่ายเนาะให้กดชี้เข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ก็ได้แบบง่ายๆเท่านี้ก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆเลยเนาะอ่ะแล้วก็พูดผิดพูดถูกอะไรไปบ้างก็จะขอโทษด้วยเนาะแต่มีพูดวนไปมาด้วยก็ขอโทษด้วยอ่ะแต่เพื่อไม่เสียเวลาหรือพูดผิดอะไรแบบที่พูดไปอีกก็ต้องลองกลับมาดูที่อ่ะยอดแชร์ที่ TikTok เรากันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะยัง000แบบนี้อยู่ให้ลองหลีหน้าจอดูนะว่ายอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างหรือยังเนาะ อ่ะยังไม่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องใจร้อนไปเนาะเดี๋ยวให้ลองกลับไปก่อนสักครู่เลยเนาะไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะแต่อย่างของเราเราก็ต้องรอเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาของคุณดูแต่แล้วแต่ภาพไปให้ตอนนี้ยอดขึ้นเยอะแล้วเราขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันเนาะ เอาล่ะเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์ที่ไปดูตกเราไปได้เพิ่มมากันมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มมาตั้งแต่แบบนี้แล้วเนาะสำหรับผู้ใครยอดแชร์คลิปไปดูต่อกันมาเนาะก็ต้องรอสักครู่เนาะยังไม่ทันได้ดีหน้าจออยู่ดีก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเต็มแบบนี้เลยเนาะอ่ะก็นี่เลยสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะสนใจเดี๋ยวเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำการหรือเข้ามาทำตามก็ได้แบบง่ายเลยเนาะกับเว็บไซต์ hwm.com เนาะเดี๋ยวเราจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้สำหรับใครที่สนใจก็ให้กดเข้ามาได้เลยกับเว็บไซต์ของ hwm.com เนาะหรือใครที่เข้ามาทำการกันแล้วหรือเข้ามาทำตามกันแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงก็ให้ทำการแจ้งมาหาแอดมินได้เลยเนาะในตามส่วนของช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินที่เราได้สอนไปเนาะอ่ะตามไปที่กันไปได้เลยสำหรับการใช้งานของเว็บไซต์ต่างๆอะไรวันนี้เนาะก็ไม่เป็นไรมากแล้วด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้เป็นที่นี้แล้วกันเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้หรือถ้าดูกันไปแล้วก็ให้ไปกันได้แล้วดูจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะ